มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ
หาดิ ใช่ เป็นไปได้ยากมากเลย
เอฟเอฟอยู่จังหวัดไหนเจ้า
อยู่โคราชครับ
เจ้าไก่
นี่ ลูกเป็นคนขอนแก่น
ขอนแก่นต้อง
อันนี้ปลาจีน
ปราจีน
อันนั้น
อุบลราชธานี
อุกา
อุบลราชธานี
โคราชโอ้อุบล
สี่คนสี่จังหวัด
คนอุบลครับ
ได้มาพอกันได้ยังไงพี่น้องคิดเบิ่งเอาว่าได้มาพอกับพ่อกับแม่อยู่ที่เชียงใหม่
น่าจะอยู่ไกลกว่าหมู่แล้วอุบลเนี่ย
แมนดีใจอีดีเห็นแม่ทักมาว่า
เขาบอกว่าอีตอไก่กระหมู
ลูกสิไปเที่ยวสิมาเที่ยวเชียงใหม่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าแม่เราว่าแม่นอยู่ครับก็เลยว่าสิแม่ว่ามามาพักก็ได้เด้อมานอนเฮือนบ้านแม่ก็ได้ว่าซั่นก็เลยได้มานี่แหละครับพี่น้องบูทอดจอดถึงกันอีหลีเฮ็ดมาฮอดแล้วก็เฮ็ดได้อยู่ได้กินมองรับมองนอนก็เฮ็ดไว้ให้ให้เลือกเลยเด้พี่น้องแม่บอกว่าเลือกเลย
อืม แบบ อืม
จะนอนไหนก็นอนได้นอนข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้
แต่เราฟังรู้เรื่องเหรอ
พ่อพ่อกับแม่อยู่สองคน
หรือจะนอนห้องก็ได้
คงประสะดวกเหมือนเพื่อนไปนอนบนรีสอร์ทแต่คืนนี้
แม่นครับดีอกดีใจพี่น้อง
จะตื่นมากี่โมงนะจะตื่นมาดูหมอกตอนเช้าตื่นอีกทีสิบเอ็ดโมง
ตั้งนาฬิกาแม่ตีห้าครึ่ง
อากาศดีใช่ไหม
ตั้งนาฬิกาได้มาตื่นสิบโมง
รับดีขนาด
ยังอยู่ในกิน อันนี้ใครเป็นบ้านเขาก็สิเอื่นสมหมูเนาะพี่น้อง
สมู
แต่ถ้า
สมหมู
อยู่
มันจะจิ้นส้ม
เชียงใหม่อื่นยังแม่
จิ้นส้มหม้ออันนี้แบบนี้อันน้องว่าจิ้นส้มหม้อจ้ะ
ยืนส้มมอ
โอ้กินส้มโม
จีน
จิ้นส้มหม้อเจ้า
มอกับง่วนไหมโอ้ยมอ
นี่
อุ้ยไม่ใช่มันหมู
หมู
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 นึกว่ามอมอเลยไหม
อันนี้ได้ไหมอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้น้ำพริกอ่องเจ้า
อองเจ้าน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องเจ้า
น้ำพริกออง
น้ำไม่อ่องเฉยๆไม่ใช่อ่องเจ้า
แมน
ต้องคอย
อืม เอออันนี้
น้ำพริกอ่องค่อย
อันนี้ตำบักฮุงสนุบีตำเอง
เจ๊เจ๊ ทำมือ ทำมือคู่ไก่น้อยเดียวได้ละ
ว้า
โอ้ เต็มหม้อ
เฮ็ดขนาดเฮ็ดน้อยเดียวนี่เลยพี่น้อง แม่แล้วบอกว่าเฮ็ดไว้ให้น้อยเดียว
เต็มหม้อจ้ะ
เต็มหมอซิตี้ฮอลกับคอนแกนน้ำพี่น้อง
แม่แล้วบอกแม่เราจะห่อแห่ที่ห่อกลับขอนแก่น
ห่อขึ้นเครื่องเจ้าเนี่ย
ขึ้นเครื่องเจ้า
ซิตี้ฮอลกับบ้านแพงน้ำ
เจ้า
อืม
จ้าเองก็
เจ้า
เจ้าแม่เขาว่าเจ้านี่ก็คือว่า
เจ้ากับคอย
เจ้า
ค่ะ
เจ้านี่คือหมายถึงว่าใครเป็นเขาก็สิเป็นข้าหรือครับแม่นบ่
บอ ถ้าถ้าถ้าดั้งเดิมของกันกำโบราณนี่มันจะเจ้านะเจ้ามันจะจอจานไม่โทสระอาวอ
จาน อาวอ
วอ
แหวน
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 เดิมเดิมนี่
เจ้า
มันต้องเจ้า
เป็นต้องเจ้าเจ้าก็คือสระเอจอจานไม่โทสระอา
จอจานไม่โทสระอา
ถ้าเป็นเจ้าอีสานก็คือ
นี่นะถูกต้อง
เจ้า
เจ้าข่อย
เจ้า
เจ้าคอยคอยเจ้า
เออเจ้าข่อย
อันนี้ข้าเจ้าข้า
อืม
อืม
เจ้า
อ๋อเป็นข้าเจ้า
อันนั้นเจ้า อันนั้นเจ้า
ข้าเจ้า
อันนั้นเจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้คอย
เออนี่คอย
อันนี้ว่าเจ้านั่นน่ะเจ้า
คอยเจ้า
เจ้า อันนั้นเจ้านี่คอยนี่
นี่คอยนี่เจ้า
เจ้าเมียเจ้า อันนี้คอยนี่นี่
อันนี้เป็นมุกเหรอ
เออ
เปล่างงกันงงจริง
เตรียม แอบแอบเดี๋ยวแอบไปเตรียมมันเตรียมอะไรอ่ะ
ๆ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
อันนี้งงจริง
อันนี้แอบไปเตรียมมันเตรียมอะไรไม่นัดเลย
เล่นเองงงเอง ตอนแรกพ่อแล้วก็ว่าจะกินเขาไปว่า
เอายังมาได้ออกแล้ว
แม่
ข้าวเงี้ยวข้าวข้าว
แรกๆพ่อบอกว่าพ่อกำลังกินพ่อกำลังหิวเลยนะ
อืม
แปลว่าจะกินเขาแบบเต็มที่อ่ะพ่อได้ว่าลูกๆจับกล้องขึ้นมาพ่อแทบจะไม่อยากเลย พ่อจะวิ่งหนีแล้วเมื่อกี้นี่
อ่ะ
เข้ากันเข้ากันจีนยังมาได้ให้ดูได้นะถ้าคนดูอ่ะถ้าคนมา
อืม พ่อก็เต็มที่เลย
มา
พ่อก็เต็มที่แม่ก็เต็มที่
มาเจียงใหม่ต้องกินข้าวกันจีนอันนี้
เนี่ย
ครับ
อันนี้กินไปแล้วหมดแล้วห่อหนึ่ง
นะคะ
อันนี้เป็นห่อนี่เขาเรียกอะไรแม่
ลอง พอเทนเอากินไปทา
ข้าวกันจีน
เข้ากัน
ข้าวกันจีนหรือส้มข้าว
กันจีน
กัน
กันจีนกิน
สัน
กัน
กันจีน
กันจีน
กัน
จีนกันจีนจีน
กันจีน
จีนก็คือเนื้อ
จีนก็คือหมูเนี่ยเรา
อืม
อ๋อ
มา
รสชาติคล้ายๆข้าวต้มม
หมูผสม
นี่พี่
บอ
โอ้
น้อง
มันหอมคือข้าวต้ม
สมเรือนเลือด
แต่ว่ามันมันมัน
ข้าวส้มเออข้าวอะไรนะข้าวส้มเงี้ยว
มันคล้ายข้าวต้มอืมแล้วจะกินกับอะไรแม่
ข้าวเงี้ยวเนี่ยเป็นว่าข้าวเงี้ยว
ก็นี่ไง
อืม
เนี่ยกินกับ
ก็จะให้
นี่กับ
กิน
กินกับ
เอ่อกระเอ่อกระเทียม
เออ นี่นี่นี่เครื่องนี่
กระเทียมเจียว
เจียว
อ๋อนี่กินกับ
แล้วก็
แล้วก็
หอม
แล้วก็มีผัก
เครื่อง
พริก
ด้วยใช่ไหม
เคียง
ทอดพริก
พ่อ
อ่านี่ไง
ทอดอีกพริกทอด
นี
มีห่
อีก
่
อ มีพริกทอด
ต้องมีพริกทอดอีก
โอ้เจเมนดีครับพี่น้องดี
พริกทอดแอบอยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่
ดีอีหลี
พริกทอด
แล้วกับมูลูกับบ่มีหยังมาฝากเนาะ
แม่หนูขอก็ได้นะ
บ่มีหยังมาฝากพ่อกับแม่เลย
เป็นยังบอกเป็นโอ้ยกกระดาษยกกระดาษ
ทางที่
โอ้
หายกระดาษ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาลืมซื้อของมาฝากแม่เลย
คือ เดี๋ยวนี้ขึ้น เดี๋ยวนี้ขึ้นเยอะแม่ซื้อเป็นตอนนั่นประมาณ
โอ้ยมันเป็นยัง
เขาขายกันยังไงดีแม่
ห่อห้าบาทตอนนี้สิบแปดบาท
โอ
สิบแปดบาท
ห่อละสิบแปด้บาท
ห่อละสิบแปดบาทพี่น้อง
แต่ถ้าคนกรุงเทพมาเขาเลยต้องหากินอย่างนี้คนต่างจังหวัดมา
อืม คันแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นเขาเขาห่อหมกเนาะเขาห่อหมก
มันจะหอม
แม่หนูขอก็ได้แม่ไม่ต้องเก็บหนูขอ
โอ้
กินเลยลูกกินเลยเอาให้อิ่มไปเลยลูกต่อ
นึกว่ากระดาษ
กินเยอะมาก
เนี่ยเครื่องเคียงมันจะอยู่ตรงตรงหน้าพ่อ
มีนี่
ปั้นข้าวเหนียวปั้นเท่านี้ฮาร์ทบีทกินหมดแล้วว่า
แล้วก็
อืม
เหลือซ้ำนี้
ตามฮาร์ทบี
ปั่น
ป้า
ทไม่ทันเลย
ซ้ำนี้
หนี
อีหลีจริง
เออ
ๆ อ่ะ แบ่งให้มันมีสามมันมีสามปันแบบไงๆเลยเอฟให้เธอปันหนึ่งสโนบีดปันหนึ่งน้องตอปันหนึ่ง
เหลือเท่านี้ค่ะ
โน่นโน่น
ไม่
แต่ดูสโนบีดกินพี่น้องเหลืออยู่คำเดียว
เหลือแค่เนี้ย
ไม่หนูเป็นคนหนูเป็นคนกินข้าวเยอะ
เกินจริงแล
เป็นค้นที่กินข้าว
ว
เมื่อกี้ถุงใหญ่มากเลยดิ
เยอะ คือปะ
เออ
นี่นี่มีอีกแหละข้าว
จ้า
นี่
โอ้แม่ลงตรงนี้เลยค่ะ
แม่อย่าเพิ่งลง หนูจะชิมไอ้นั่น
เออ
ในไส้อั่วนี่ไส้อั่วเนี่ยมาได้ดู
มันหลายอย่างหลาย มีไส้อั่ว
ไส้อั่วยังไม่ชิมเลย
ไส้อั่ว
ชิมยัง
นี่ไส้อั่ว
ชิม
ชิมแล้วอร่อย
พี่น้อง
ชิมละ
ไส้อั่วนี่เคยเคยอยู่มีน้องเอาเอาเคยเอาไปฝาก
มันทำจากเนื้ออะไรคะ
เออ
เพิ่นอยู่เป้อยู่จังหวัด
หมู
เนื้อหมู
เป้
กินไหมลองชิมดูสิ
อืม
นี่
ติดใจนะ
ถ้าของดำรงนี่แม่ไปซื้อให้แต่คนมันติดคุณก็ชอบเนาะของดำรงนี่นะ
เป็นอะไรโซเล็บเป็นโซเล็บ
อ่ะโซโซไม่ที่ทำโซเล็บ
ชื่อ
ก็เหมือนเขาเขาว่าของดำรงคือรสมันจะมันจะอ่อน
อืม
สำหรับสำหรับลูกเขานี่ก็คือต้องเอาเพชรหน่อย
อันนี้ก็น้ำพริกหนุ่มนะคะกินกับกากหมู
ไอ้ไก่ไข่กบอัวเฮาเนาะ
อืม
ฮะ
มันคือมันเป็นยังไงรสชาติ
ไม่ความหอมมันมันยังเหมือนกบอวดบ้านเฮาเลยไหม
กบอะไร
กบยังเกาะ
กบอวดไหม
กุ๊กอ้วแปลว่าอะไร
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
คืออะไร
ไม่เคยกิน
กบที่มันถอดหนังถอดอะไรออกอ่ะแล้วมันเอายัดไส้เข้าไปนะ
อ่าอยากใส่เราไปปิ้งเออ
เอาไปปิ้งกินนะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่เคยกิน
อ๋อเครื่องมันก็เหมือนกัน
ไม่เคยมีอยู่บ้านอยู่บ้านบ่มีเด้อ
ไม่หนูไม่กินกบ
เครื่องเหมือนกัน
อืมถ้าย่างก็ย่างไปซื้อบ่มีหยังมายัดมาหยังจะเป็นเป็นประมาณนั้น
เครื่อง
อืม
โอ้แต่เขาอยากกินกบ
กบอัว
กบกบกบยัดใส่
กบยัดไส้นั่นแหละ
ครับพี่น้องแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆนะครับ
อัน
ขอใช้มือเลยนะคะ
พี่น้อง
ไม่ต้องทำให้หนูได้ทำไมก็รู้จัก
ลูกเอาหรือยังข้าวข้าวเหนียวอ่ะ
นี่
นี่
ที่ไหนล่ะชุดแม่แบบ
อันนี้ถูกใจท่านยศที่สุดเลยนี่
บ้านเฮาก็สิสมสมหมูเนาะบ้านเฮาก็สิเอิ้นสมหมู
ส้ม ส้มหมูมาเลยอ่ะ
อืม ดีใจ
แซ่บ
บุญฮอดจอดถึงจะได้มาพ้อกันพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างถิ่นต่างคนต่างหม่อง อีสานกับเหนือบ่แม่นธรรมดาดิ
เหนือ แมม
ใส่ใส่นี่นะหอมเจียวอะ
ได้แล้วครับแม่
อันนี้เรียก
นี่เหรอนี่
จีนแคป
ฮะ
เอา
จีนแคป
แล้วเขาจะ
จิแคบ
นี่แล้วก็กินกับหอมหัวใหญ่
บ่แม่น
เอ้า
เห็นไหม
นัวคนแต่กันแล้ว
แคปปิก้
โอ มันเป็นยัง
เอิ้นแคปพิกแคปพิก
แม่กินเลย
มากินก็แตงกวา
นัดกันก่อน
แคปพิก
นัดกันก่อนจะเล่นอะไรนัดกันก่อนเนี่ยแม่เดี๋ยวมันจะ แตก
อืมพ่อจัดเต็มที่เลยเด้อพ่อเด้ออย่าเกรงใจหมูลูกเด้อ
อ่า สบายสบาย
แม่ละอู
เลยหมูลูกบ่รบกวนหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน
แม่ละ
เออแล้วแล้วพรุ่งนี้มีโปรแกรมไปไหนแม่ก็ยัง
มื่นกัน
พรุ่งนี้เตรียมตัวกลับ
อ๋อพรุ่งนี้กลับ
ไม่ใช่ ก่อนขึ้นเครื่องสี่โมงใช่ป่ะ
ใช่ครับ ขึ้นเครื่องสี่โมง
เพราะว่าเขาต้องเอารถไปคืนบ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง
อ๋อ
ต้องสี่โมงบ่ายโมง
ต้องเอารถไปคืนขึ้นบ่ายโมง แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็เขาก็ต้องทุดงเอาบ่เขามีรถใส่แล้ว
ก็
ก็ไปเจ็ดเออยู่ในแถวเซนเฟสนะไอเซนเออเซน
ไปแอลลำพูนก็ได้นะเนี่ย
แม่นี่แก้วหนู
ว้าวลูก
อืม ลำพูนลำพูนไม่ไกล
สามสิบกิโล
สามสิบโล
ลำพูนมีอะไรให้เที่ยว
วัด
นอกจากสร้าง
สวน
พระธาตุ
พระธาตุ
ลำไย
วัดพระธาตุ
เหรอ
อืม
พระธาตุอะไร
เดี๋ยวว่าลำไยแม่ลืมอ่ะปอนลืมมา
ฮาริพุทธไทย
เงา
อะไรหรอแม่
เดี๋ยวแม่
ลำไย
ผลไม้ลูกอ่ะ
เออ
อ๋อ
เงาะหนูก็ซื้อมาเหมือนกัน
ง้อไหน
เพราะ
วัดแม่แตง
เออได้นะง้อแม่แตงมี
เงาะเงาะนั่นแม่แม่ที่มันเป็นปุ๊บเป็นพวงนะแม่
อืม
เออแม่เด็ดออกจากเพราะว่ามันนี่นี่นี่ลำไยนี่
แม่เด็ดออก
นี่ นี่ให้ปากกิน
เดี๋ยวคุณพ่อพ่อส้มตำอร่อยไหม
เอาสุดยอดไอ้นี่
เออแม่ไว้
นี
พ่อปรุงเอง
่
เอา
พ่อปรุงเอง
ก็ปรุงเองเป็นคนตำแต่พ่อเป็นคนชิม
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไม่แต่
ฮาบิดยางของบางคนซื่อ
เอาเหรอ
แต่ให้แต่ให้เบียดเพิ่มเพิ่มปลาร้าเข้าไปอีกแล้วก็เพิ่มน้ำตาลนิดหน่อย
นี่นี่อ๋อ โชว์ลำไยหน่อย นี่นี่อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับนี
นี่ป้าดหน่วยบักใหญ่เลย
่
ๆก็
สดๆเลยบ่เนี่ยแม่
รถแม่เอามาจากสวน
จากสวนเลย
ตัวตัวแม่เหรอ
จ้ะ
สวนคุณแม่ก็มีเหรอ
มี
แม่พรุ่งนี้เรา
วะทำไม
อยากไป
ไปดูสวนกันไหม
ไปสอนที่แม่
สวน
ที่สันปะตองนู่น
จังวะ
ไกลไหม
สันปะตองก็ประมาณประมาณสี่สิบโล
สัตว์ปะ
โอ้โห
โอ้โห
อยากไป
สี่สิบ โอ้ก็ไกลอยู่ถ้าสี่สิบโล
ประมาณชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็อยากไปอยู่ดี
ไก่อะ
แม่ตื่นกี่โมง
อยากไปชมสวนคุณแม่เนาะ
มีอะไรบ้างคะอยู่สวนมี
แม่อะตื่น
จะปลูก
ทุเรียน
อยู่แต่ต้องถามว่าเธอจะตื่นกี่โมง
ลำไย มีลำไยอย่างเดียวลูก
หยุด ตื่น
นั่นแหละ
หวานนั่น
เรียน
หนูไม่นอนค่ะ
แหละอันนี้อันนี้อันนี้พันอีดอพันอีดอ
เออ
แต่แม่เด็ดเอานั่นออก
แม่ละพันอีบีดอันไหนคะแม่
ฮะ
พันอีบีด
นี่ไงนี่ไงพอดีบีดไง นี่ไง
คือพอตอนเวลากินของยายเขียวเด้
เออ
เขาปลูกไว้หลังบ้าน
เพราะแถวอีสานไม่ค่อยมีไง มันจะมี
ไปขโมยกินของเขาก็ปลูกไว้หลังบ้าน
อืม
อยู่บ้านก็มีต้นหนึ่ง
ประมาณหมู่บ้านหนึ่งมีต้นหนึ่งอะ
แต่มันนี่เหรอมันมันออกลูกเหรอ
แมนสิเป็นยังไง
แล้วก็จะ
ไม่มีกี่ต้น หรือเป็นสวนเลย
ไปสวน
ที่สวน
ป๊าดแต่ว่าแม่ก็แม่ก็ต้องได้ขายด้วยใช่ไหม
นี่ประมาณกี่ต้นหรอ
อืมไม่แน่ใจ
ถึงร้อยไหมถึงร้อยต้น
โอ้
น่าจะถึง
สุดยอด
ร้อยต้น
แต่ให้เขาทำนะ
อ๋
ให้
อ๋อ
ให้หลานทำ
เขาดูแลให้
อ
ให้เขา
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาแม่ก็
ไปสวน
ทำมาไว้แล้ว
ต้องทำงาน พ่อก็ต้องทำงานเนาะ
อยากเป็น feel แบบว่าขืนกบบอกลำไยหรือไปกินทั้งต้นแบบ
เออ
เออเออ
จะเป็น
เดี๋ยวเจอกันเลย เดี๋ยวเจอกันเลยเมื่ออื่นเนี่ยเจอกันที่สวนสวนลำไยคุณแม่เลย
แปดโมง
ต้น
เอาใหม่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 
เออ
แปดโมงไหน
ฟินอยากกินต้นลำไยแล้วฟินอยากกินทั้งต้นแบบมันหวาน
เออ
หวานน่ะแต่มันมียานะกัดกินได้เลยทั้งที่เขาจะพ่นยา
อืม
อันนี้บอกได้พ่น
เดี๋ยวมันต้องกินหลังอาหารเนื้อกินก่อน
อืมเอา
เออ
เลยรสชาติอาหารมันเปลี่ยนหมด
เอามาโชว์ให้เราเอาโชว์ให้ F F C ดู
แม่นทัศนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกินข้าวต่อเอาใจใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องกินหลังอาหาร
จะได้กับขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ดู F C ก่อน
ที่ให้มาพักอาศัยแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้อยู่ให้กินนะครับ
อ่า
พี่น้องครับ
อู้คำเมืองก่อน
อู้กับเมืองอะ
เนาะ ก็จะได้กินข้าวกินหยังต่อนะพี่น้อง
ให้แม่อู้คำเมืองให้ฟัง
กูกับเมือง
เนาะ
อืม
ก่อน
ฮะมันว่าไง
ให้แบบว่า
เอามันก็บอกแม่
แบบว่า
เออก็พูดสิ
สิมึงจะพูดว่าอะไรให้แม่ฟัง
มาให้พูดว่าขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อมากนะคะ
อืม
พูดเสียงดังสิ
ให้พูดคำอู้คำเมืองยังไงคะ
เออ
ขอบคุณพ่อกับแม่เจ้าอีกอะ
เออขอบคุณ
ขอบคุณพ่อกับแม่
เจ้า
เจ้า
มันก็อีสานเหมือนเดิมอ่ะ
ขอบ ขอบคุณกับเออขอบคุณพ่อกับแม่เจ้าเอ๊ะ
เออ
ขอบคุณพ่อกับ ขอบคุณแม่
แม่
ขอบคุณแม่กับพ่อหลาย ๆ เจ้
เออ
เอ
า
อเอาแต่พี่น้องคันคันคันบอกคุณอีหลีบอกว่าไม่ก็ไม่ได้กินข้าวตอก็เบิ่งแล้วก็สิบอกอีสานคือเก่าพี่น้องเอาแต่ซั่นแหละเนาะครับเนาะเดี๋ยวไทยพี่น้องให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้เขามาพักอยู่ที่บ้านคุณพ่อกับคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อแรกสิไปใส่ตอนนะพี่น้องรอชมคลิปครับเดี๋ยวคลิปนี้
แม่แต่แต่อย่าเอาพังพินาศนะ
อ่า โอเคครับ
หนูไม่เล่นด้วยนะ
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับ พี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ับ
ะบ๊ายบาย
น่ารักมากว่าน่ารักอีหลีเลย
ไม่